ไม่ วะ เมื่อกี้มันไม่เล่นเหรอ
พีมันโหลดไม่เสร็จ
อ้าว
โอ้ยเอ้ยแล้วมันตกได้อะเนี่ย มึงไป
เอามานี่เดี๋ยวมานี่มาเอามานี่มา
เฮ้ยกูกดขึ้นไปไหนเนี่ย
มาให้กูมา
แล้วมึงไม่เอา
เฮียเต็ปโปเกไม่เก็บไม่ได้นี่
<laughs> ใช่
เก็บไม่เต็ปโปเกไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวใครโดนยิงวะ
เฮ้ย ใช่มากเลยเนี่ยมองเห็นได้ไงกูมองไม่เห็นเลย เห็นแล้ว มีมีนี่ข้างบนก็มีไอ้บูมเฮ้ยอุ้ย อุ้ยอะไรวะไอ้บูมข้างหลังมึงอะ ไอ้พี่อยู่ไหนอะ
กูอยู่กูวิ่งขึ้นมาข้างบนอ่ะ
มันตายแล้ว
กูเลยไปหา อะไรอะไรนะเพื่อน
ไม่ทำเหี้ย แล้วไม่ยิงกูคนเดียวตอนแรกตลอดเลยอะ
เออ
เกาะกูเต็มหมดเลยอะ เอาปืนอะไรยิงวะยิงแรง
ปืนกลไง
ยิงไม่ทันได้ทำอะไรเลย
ใครโดนอีกวะนะ พี่มาเอาก่อนที่ไปใช้กัน
ไม่มีแต่ว่า เออไม่เป็นไร
เฮ้ยมันล้มหมดแล้วอ่ะไอ้ตีนั้นอ่ะ ขึ้นไปข้างบน
รู้รู้ได้เหรอรู้ได้ไงผม
ก็พุมันครบแล้วไงเมื่อกี้พุมันครบแล้วไงมันล้มตัวหนึ่งแล้วเหลืออีกสองคนอีกสองคนมันพุขึ้นไปแล้ว
ได้ยินเสียงเหรอ
มันตายตรงไหนวะข้างหลังปะ
เหมือนมันถ่ายฝั่งนั้นอะ ป่ะ เพราะเมื่อกี้ที่มันยิงอะมันยิงแถวๆนั้นอะที่กูเห็นอะ ที่โดนยิงอะ
มันเยอะจังวะ หุ่นยนต์มันสู้กับใครอยู่นะ
มันไม่ได้สู้กับใครไหมอ่ะ นี่ไงคน
เก็บไปแล้ว
จะรู้ที่นี่ก่อนเนอะ เฮ้ยไม่ต้องข้ามฝั่งแล้วเงี้ยรู้ตรงนี้ก็กลับก็ได้
เสียงเดิมเยอะจังวะ
ข้างบนน่าจะเสียงหุ่นยนต์ว่าสัน
ระวังนะตรงเนี้ยระวังตรงนี้นะ
ใช่
ถ้าโดนยิงแนะนำให้กด alternate นะ
มีคนเจอแล้วเนี่ย
มันอาจจะไปตีบอสก็ได้นะ
มีบอสด้วยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยคุณกุญแจเข้าอันเนี้ย
มี เปิดดิ
มีกุญแจเข้าอันเนี้ย
มันชื่ออะไรห้องเนี้ย
อะไรหลอดรอดก็ไม่รู้ คืออะไรอ่ะ
เรียกไว้ฮิว <laughs>
อ้า
เอ้ย Danger There คือ
เฮ้ยเมื่อกี้ใครพูดอะไร เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพีพีไม่ได้ก่อน
ข้างล่างข้างล่าง
แล้วได้ยินเสียงฝั่งอื่นพูดด้วยเหรอ เห็นป่ะมึงเห็นป่ะ เมื่อกี้มึงได้ยินกันใช่ป่ะ
ไม่รู้แม่งแล้วแมนยู
เออกูได้ยิน Danger There ใครพูดวะ มึงเตรียมเลยมันจะขึ้นในตรงเนี้ย เฮียอะไรอยู่ๆ Danger There ไอ้สัตว์งงเลยกูก็นึกว่ามึงพูด มึงไม่ได้พูดใช่ป่ะ
ไม่ได้พูด
กด G กูกู
ใครพูดอะ
Okay. Don't shoot.
ใครพูดวะ
มันมัน
มัน มันได้จริงเหรอ
เออ
มันบอกว่าอย่ายิงเหรอ
Wanna go together?
เฮ้ย นี่ไง มันอยู่ไหนอะ มันอยู่ไหนวะ
All right.
ใครพูดอ่ะ กด G
ไหนวะ
เหมือนอยู่ข้างบนเราอะ
เออ
กูพูดเมื่อกี้กูพูด ตอนชูดอะ นั่นไงนั่นไง
ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิง
อ๋อมันจะไม่ยิงมันใช่ปะ
เออ ก็ทีมมากไปไปอ่ะ
Appreciate it. Wanna team up?
<laughs> What the fuck ทีมใหญ่เลยมึง
เราจะรู้ได้ไงว่าใครเป็นใครวะ
ก็มึงดูดิทีม
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าใครเป็นใครวะ
ก็ทีมทีมก็ team up แบบ team up กูเห็นแม่ง team up เออ
Hey, Raider. Hey there. Hey, don't shoot! Yes.
เฮ้ยนั่นอะไรวะน่ะมึงเห็นปะ ผู้สามอันอะ
Yes.
<laughs> เราจะกลับเราจะไปหรือปะ
กูยังไม่ได้ซ่อมแฮตเลยเนี่ย มันจะให้สู้กับบอสเหรอ โอ้โห ปืนแม่ง ไอ้เหี้ย
มันไปปืน
เฮ้ย
แฮชมึงอยู่ใกล้สุดตรงไหนวะ อ๋อมีตรงนั้นนี่ ตรงนั้นก็มีแฮช
In the administration building.
มันจะวางไอ้นี่ให้อ่ะ
เขาเรียกว่าไปกันแบบขบวนการน่ะ
แล้วมันจะไม่เห็นชื่อไงมันไม่เห็นไง
<laughs> ไม่ถ้าถ้าถ้ามันไม่มั่วก็ไม่มีอะไรหรอกกูกลัวมันจะมั่วแล้วมันจะยิงกันเอง
ใช่ไง
มึงจำตัวมันได้ป่ะล่ะสีเหลืองกับทหารในชุดเหมือนกูอะ แฮปปี้
เราเพิ่งมาจากตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
อืม
เฮ้ย
อ้าว เพื่อนมันเปิดห้องไปแล้ววะจะเข้าไปรู้กับมันปะ
แม่งให้ Raider key มาด้วยไอ้เหี้ย
ที่ออกไอ้นั่นเหรอ
แม่ง drop Raider key เออมันมันแล้วมันก็ยืนมองเว้ย ชี้แล้วก็เหมือนแบบก้มก้มลงให้กูเก็บ Raider key Raider key อะแอชอะ มึงไปทำอะไรอะ
เนี่ย จะฟาร์มขึ้นดาดฟ้า
อะไรอะ
เฮ้ยไปยิงทำไมอ่ะ ใครยิงอ่ะอ๋อเพื่อนเราเหรอ
มันยิงมันยิงมันยิง เพื่อนเพื่อนเออ แต่นายจากไหนวะ
เพื่อนแม่งเอาอ่ะ เอาใครตายอ่ะ
โดนโดนคนอื่นยิง
อุ้ย ไม่ใช่คุณลง ร่วงเลย
ตัน ทำไมงั้นอ่ะทำไมมึงทำอย่างนั้นกันอ่ะ
ไอ้เหี้ย โดน โดนไอ้นี่
กูให้ขึ้นมาหากูไอ้เนี่ย ที่ผายแล้วแล้วตายหมด
เหี้ยเพื่อนแม่งยิงไอ้สัตว์ไม่ได้ตายเพราะคนไอ้เหี้ยงงเลย อันนี้เพื่อนหรือ อันนี้เพื่อนหรือเพื่อนอ่ะ
เพื่อนเราเนี่ยแหละ ชุบได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยมันช่วยกู
เออมันชุบได้
มันไม่มีใครตายเลยเหรอ
มันล้มไปไงเพื่อนมันอ่ะก็เมื่อกี้มันล้มมันมึงเลยโดนยิงกันอ่ะไอคนที่มันยิงมันอ่ะ
แล้วมันเกิดมาได้ไงวะ
ก็มันไปชุบไงมันหยุดยิงแล้วก็ไปชุบเพื่อนไงคนหนึ่งอ่ะ
เยี่ยมกลับเถอะกูอยากกลับแล้ว
ก็ต้องกรีตติ้งอ่ะ
เนี่ยอยู่นู่นน่ะมันจะไปแล้ว น่ะ
Hello, Raider! Hello there! Hey!
มันเรียกแล้วปะ
Hey, Raider! Hey! Hello!
มีคนยืนฝั่งขวา
Hey there! Hello, Raider! Don't shoot! Hey, Raider.
เกือบตายกันหมดเมื่อกี้ <laughs> ดีปะ
เออ
ไม่เครียดดิ ขนาดเล่นกับสู้กับบอสกับตายหมดทีมเมื่อกี้